สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราถ่ายแบบเรียวๆนะครับอยู่กับ 74 RACESHOP นะครับ วันนี้ผมมาคนเดียวขออนุญาตถ่ายแบบเดินไปพูดไปแล้วกันเนาะเพราะว่าเนี่ยฝน คือฝนเพิ่งหยุดด้วยยังเปียกอยู่เลยนะครับก็เลยรีบมาถ่ายให้ดูก่อนที่แสงจะหมดนะครับ ก็เป็น Suzuki Swift นะครับ ปี 2014 เกียร์ CVT นะครับก็ เข้ามาเนี่ยรถคันนี้ทำที่ 74 ทุกอย่างเลย ตั้งแต่เครื่องยนต์ช่วงล่างล้อเบรกนะครับเดี๋ยวจะพาไปดูครับว่า รถคันนี้ทำอะไรไปบ้างนะครับไปดูกัน เริ่มจากอะไรก่อนดีครับ เราเริ่มจากตัวนี่ก่อนเลยดีกว่าล้อยางเบรกแล้วกัน ผมพาไปดูอีกฝั่งดีกว่าน่าจะเห็น แสงได้ชัดกว่า โอเคครับ คันนี้นะครับส่วนตัวล้อเนี่ยที่เข้ามาจัดเป็น TE 37ขอบ15กว้าง7ออฟ28นะครับ มันอาจจะเลอะนิดนึงนะพอดีวิ่งลองรถเมื่อกี้แล้วแบบลุยฝนมา มันก็มีเปิดบ้าง เพิ่งล้างมาแท้ๆ เป็นงาน Pro Max นะครับตัวนี้เบิกใหม่เลยรัดกับยาง Hero R111 Series 195 55 ขอบ15นะครับ แต่ที่หล่อที่สุดเลยเนี่ยน่าจะเป็นเบรกที่เต็มล้อตรงนี้ครับเป็นเบรกของ AP Racing นะครับ ชุดนี้ทั้งหมดครับอันนี้4 pot นะครับชุดนี้ทั้งหมดเนี่ย ทำที่74หมดเลย เราเป็นคนเซตนะครับแล้วก็ ใส่โช้คครับเป็น Silver Neo Max 1นะครับไม่รู้ว่าจะเห็นหรือเปล่านะ แสงมันมืดๆเนี่ยนะ เป็นโช้ค Silver นะครับ จัดทรงเรียบร้อย ออกมาจะประมาณนี้เลยครับเดี๋ยวดูด้านหลังบ้าง นี่นะครับ หล่อๆเลยฟิตๆเปี้ยๆนะครับยางมันจะอ้วนๆนิดนึงบวกกับ ออฟ28เนี่ย มันจะทำให้แบบว่าดูเต็มๆนะครับเต็ม ประมาณนี้เนาะ ดูเต็มๆทรงรถดูสวยหล่อเลย แล้วก็เป็นฝาคาร์บอนนะครับตรงนี้เพียวคาร์บอน หล่อๆ มาดูท่อก่อนครับ ท่อก็เป็นของ74เหมือนกันครับเดินทั้งเส้นนะครับอันนี้ ดูปลายท่อก่อน นะครับสูตรของเราก็สไตล์ประมาณนี้แหละ ทุกคันครับที่เข้ามาทำก็จะประมาณนี้ คันนี้เดินท่อเลส2นิ้วทั้งเส้นนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าทำไมรถคันนี้ถึงเดิน2นิ้ว เราไปดูเครื่องยนต์กัน นี่นะครับเครื่องยนต์ เป็น K12B ครับคือเครื่องเดิมนั่นแหละเกียร์ CVT แต่เราเซ็ตเทอร์โบเข้าไป ใส่ชุดเทอร์โบนะครับเป็นโบ035นะครับตัวนี้ ตัวท่อกรองเนี่ยเป็นไทเทเนียมเลยไทเทเนียมแท้นะครับหัวกรองทอร์นาโด blow-off เป็นของบิดนะครับ แล้วก็เป็นหัวฉีดซิ่ง นี่เป็นชุดเทอร์โบครับอินเตอร์ครบ แรงม้าก็ใช้ได้อยู่ครับ เจ้าของไม่ยอมให้บอกแรงม้านะ ดูอินเตอร์หน่อย ซ่อนอย่างเงี้ยขับมาไม่มีใครรู้นะมองไม่เห็น อินเตอร์มันอยู่ด้านในตรงนี้ ส่วนภายในก็ไม่มีอะไรมากครับก็มีพวกมี Defi มีอะไรเงี้ยของเล่นทั่วๆไปไม่ต้องเจาะลึกแล้วกันเราเอาดูโดยรวมดูทรงดีกว่า ว่าทรงมัน ดูแล้วเป็นยังไงแสงใกล้จะหมดแล้ว ครับ น่าจะถูกใจเพื่อนๆหลายๆคนนะครับทรงนี้ แบบหล่อเลยแล้วก็ผมเซ็ตโช้คไว้เนี่ยไม่กระด้างนะใช้ได้เลย ใครอยากจัดสเต็ปแบบนี้นะครับ ติดต่อที่ 74 RACESHOP เข้ามาได้เลยฮะเดี๋ยวจัดให้เลยครับอยากได้อะไรบอกได้เลย ไม่ว่าจะเป็นล้อยางเบรกโช้คนะครับสามารถเลือกสเปคได้ตั้งงบเข้ามาได้นะครับ จัดให้ได้ทุกแบบครับจบที่เดียวจริงๆฮะ โอเคนะครับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ผมมาคนเดียวก็จะเลียวๆหน่อย พอดีน้องมันไม่ว่างนะครับก็ เอาเท่าประมาณนี้ไปก่อนแล้วกันเนาะ พามาดูกันเล็กๆน้อยๆ ตัวค้ำฝากระโปรงผมหาได้แถวนี้แหละลืมหยิบมา ก็รีบถ่ายให้ดูก่อน หล่อๆเลย โอเคครับเดี๋ยวใครสนใจนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์ทิ้ง ลิงก์ Facebook แล้วก็ช่องทางการติดต่อต่างๆ Line แอดนะครับ ติดต่อเข้ามาได้เรายินดีให้คำปรึกษาทุกอย่างนะครับ ที่เรารับจบแน่นอนผลงานเรามีการันตีทั่วประเทศ สำหรับวันนี้นะครับขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตามชมฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามด้วยนะครับเดี๋ยวจะลงคลิป สวยๆงามๆแบบนี้มาให้ดูอีกเรื่อยๆสำหรับวันนี้ ขอบคุณครับสวัสดีครับ